เรียนท่านอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ ดิฉัน นางสาวมณีรัตน์ สุขดี ในวันนี้จะขอนำเสนอโครงการ การยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียนค่ะ ผู้รับผิดชอบก็คือ นางสาวมณีรัตน์ สุขดีค่ะ หลักการและเหตุผลนะคะ เพื่อให้สอดคล้องตามนโยบายของโรงเรียน ว่าด้วยการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เน้นวิธีการปรับเปลี่ยนการสอนสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานข้อที่ ห้า ที่เน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร โดยเน้นให้ผู้เรียนมีผลการทดสอบรวบยอดระดับชาติ เฉลี่ยเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ผู้เรียนสามารถสื่อความคิดผ่านการพูด เขียน หรือนำเสนอผลงานต่างๆ ได้ ผู้เรียนมีความสามารถใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารและใช้เทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ได้ เป้าหมายผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาหลัก จากการทดสอบระดับชาตินะคะ ก็มีคะแนนเฉลี่ยมากกว่าร้อยละ ห้าสิบ และจุดเด่นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ห้า กลุ่ม สาระวิชาหลักเพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละห้าค่ะ จากดังกล่าวนะคะ คณะกรรมการฝ่ายวิชาการ โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคมตระหนักถึงความสำคัญ และเล็งเห็นถึงประโยชน์ อันจะเกิดต่อผู้เรียนและสถานศึกษา จึงจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แปด กลุ่มสาระ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนทุกวิชา ทุกระดับชั้นให้สูงขึ้นและตอบสนองต่อนโยบายของโรงเรียนและมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ มาดูวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ให้สูงขึ้นร้อยละ สาม ทุกกลุ่มสาระ สอง เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม มีความรู้ ประสบการณ์ที่ได้รับจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มาปรับปรุงและพัฒนาการเรียนของตนเองค่ะ สาม เพื่อนำผลการประเมินในระดับโรงเรียนมาเทียบเคียงกับการประเมินในระดับชาติค่ะ เป้าหมายนะคะ เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ร้อยละเจ็ดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่สูงขึ้นอย่างน้อยร้อยละสาม สอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนขนานมอญพิทยาคม ร้อยละ เก้าสิบ ได้รับความรู้และประสบการณ์ตามวัตถุประสงค์ สาม ร้อยละ ห้าสิบ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนขนานมอญพิทยาคม มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่สูงขึ้น เมื่อนำมาเทียบเคียงกับการประเมินในระดับชาติค่ะ เชิงคุณภาพนะคะ นักเรียนโรงเรียนขนานมอญพิทยาคมมีคุณภาพและศักยภาพตามมาตรฐานสากล และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในกระบวนการเรียนการสอนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะ มาดูกิจกรรมที่ดำเนินตามโครงการนะคะ ในขั้นวางแผน หนึ่ง ประชุมชี้แจงผลการสอบ โอเน็ต แก่ครูผู้สอน สอง วิเคราะห์คะแนนย้อนหลัง สาม ปี เพื่อศึกษาและพิจารณาจุดเด่นและจุดควรพัฒนาเป็นรายมาตรฐานและสาระค่ะ สาม คัดเลือกนักเรียนตามศักยภาพ แบ่งเป็นเก่ง ปานกลาง และอ่อนค่ะ สี่ จัดทำโครงการยกผลสัมฤทธิ์ ห้า ปรับปรุงหลักสูตร หก เพิ่มสมรรถนะครูด้านการวัดประเมินผล ก็จะมีการจัดอบรมและก็การทบทวนนะคะ เจ็ด นิเทศการจัดการเรียนรู้ของครูค่ะ มาดูขั้นดำเนินการนะคะ หนึ่ง มอบหมายนโยบายให้ทุกกลุ่มสาระทำโครงการยกผลสัมฤทธิ์ สอง กลุ่มสาระดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรและวางแผนการจัดการเรียนรู้ สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนค่ะ ขั้นติดตามและประเมินผล หนึ่ง ประเมินผลและสรุปโครงการ สอง รายงานโครงการ และขั้นสุดท้ายนั่นก็คือขั้นปรับปรุงค่ะ ได้แก่วิเคราะห์ผลของการดำเนินงานหาสาเหตุของปัญหา เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงค่ะ ตัวชี้วัดและความสำเร็จนะคะ ด้านเชิงปริมาณ หนึ่ง ร้อยละของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนขนานมอญพิทยาคม มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่สูงขึ้นอย่างน้อยร้อยละสาม สอง ร้อยละของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนขนานมอญพิทยาคม ได้รับความรู้และประสบการณ์ตามวัตถุประสงค์ค่ะ สาม ร้อยละของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนขนานมอญพิทยาคม มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่สูงขึ้น เมื่อนำมาเทียบเคียงกับการประเมินผลในระดับชาติค่ะ ในด้านเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนขนานมอญพิทยาคม มีคุณภาพและศักยภาพตามมาตรฐานสากล และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในกระบวนการเรียนการสอนให้มีคุณภาพที่สูงขึ้นค่ะ ผู้เข้าร่วมโครงการ ได้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนขนานมอญพิทยาคมค่ะ ระยะเวลาดำเนินงานจะเป็นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สถานที่ดำเนินโครงการเป็นโรงเรียนขนานมอญพิทยาคมค่ะ งบประมาณในการดำเนินงาน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ได้รับการพัฒนาดีขึ้น สอง นักเรียนได้รับการส่งเสริมสนับสนุนทางด้านวิชาการ สาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ